ครับผมเรามาชม Suzuki Carry นะครับผม Food Truck ปี สิบแปด คันนี้เป็นปีใหม่เลยนะครับผม ไม่วิ่ง ห้าหมื่นห้าพัน กว่าโลเท่านั้นนะครับ ไม่เคยแก๊สนะครับผมคันนี้ เดิมๆครับผม เครื่องเงียบมากครับ สภาพหลังคาอาจจะดูปานกลางนะครับผม ต้องเอาไปตกแต่งสติกเกอร์เพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับ ต้องไปแรปใหม่ตามใจเราเลยครับผม ครับ ตัว อาร์ อยู่นะครับ รุ่นปี สิบแปด นะครับผม คานหน้านะครับจะเป็นสีขาวนะครับ จากโรงงานออกมา ต้องปี สิบแปด ขึ้นไปนะครับ คานหน้าถึงจะเป็นสีขาว แล้วก็สติกเกอร์เนี่ยครับ ยังติดอยู่ครบนะครับ รอยอาร์คอยู่ ตัว L อยู่นะครับ เครื่องเงียบมากครับผม ไม่ได้ยินเสียงเลยครับ คันนี้เป็นหลังคาฟู้ดทรัคนะครับ ปูพื้นเรียบร้อย สภาพปานกลางนะครับผม ต้องเอาไปตกแต่งเพิ่มเติมอีกหน่อยหนึ่ง แต่ด้วยเครื่องช่วงล่างอะไรดีหมดครับผม ขายไม่แพงครับคันนี้ ปี สิบแปด ฟังเสียงเครื่องดูนะครับก้านวัดน้ำมันเครื่องนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ปี สิบแปด แท้นะครับผม เครื่องเงียบมากครับผมครับ น็อตเดิมอยู่ครับผม เบาะไม่ขาดนะครับผม ภายในยังสวยอยู่ แอร์เย็นมากเลยครับคันนี้ เหมาะสำหรับเอาไปตกแต่งค้าขายได้เลยครับผม คันนี้ ขายไม่แพงครับ ปี สิบแปด นะครับ ราคาอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ มีระบบไฟแล้วนะครับผม ปี หนึ่งแปด ราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับผม คันนี้เครดิตดีนะครับ ดาว สองหมื่นสองพัน บาท ผ่อนเดือนละ สี่พันหกร้อย บาท สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง สาม หก เก้าพัน นะครับ รีบตัดสินใจภายในเดือนนี้นะครับ เดือนหน้ามีการปรับอัตราดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นอีกนะครับผม ขอบคุณมากครับ